โอ้โห พี่เบสพี่เบสพี่เบสเกือบไปโอ้ยพี่เบส
何？お前はもう死んでいる。
พี่เบสพี่เบสพี่เบส
แบงค์อย่าอย่าดึงเรือคว่ำนะ
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้องบีน้องไบร์ทใส่หน้ากากอนามัย หก ดี Mask Optimus มาถ่ายคลิป Banana Boat นี่เด็กๆรู้จักไหม Banana Boat อ่ะถ้าเราไปทะเลเราคงเคยเห็นนะแต่ว่าวันนี้พ่อแบงค์มี Banana Boat มาเล่นที่บ้านเรา
ที่แบบ
บ้านเราไม่มีทะเลนะพี่เบสแต่ว่าบ้านเราน้ำท่วมพี่เบสครับเอาลงมาให้หน่อยครับ อ่าเราจะมาลองสาธิตการเล่นนะว่า Banana Boat สามารถเล่นในคลองได้หรือเปล่า
บานาน่าโบ๊ทอันนี้
ถ้าเราไปเล่น Banana Boat ที่ทะเลอ่ะมันจะอันตรายวันนี้
ใช่ ผมเคยลองไปเล่นแล้วมันแสบตามากอะ
ใช่วันนี้พ่อแบงค์เลยจะมาเอาอันเล็กมาให้เด็กๆลองขี่ดูก่อน
ปกติบานาน่าโบ๊ทมันต้องมีเรือลากนะพ่อ
อ้าว และที่บ้านเราเราเอาอะไรลากดีอ่ะเอารถลากไหม
ก็เอาเรือไงแล้วให้พี่เบสขี่ไปแล้วเราก็ลองบะพายเรือแล้วก็ลากพี่เบสไป
อ๋อนี่ตอนนี้เราลงน้ำมาแล้วน้องไบร์ท พี่
ตรงลึกๆอ่ะ
อุ้ยอุ้ยได้ไหมไบร์ทขี่ได้ไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ขี่ยากเหมือนกันนะเนี่ยมาเดี๋ยวเรามาดูน้องบิงนะน้องบิงจะขี่ได้ไหมขึ้นแล้วน้องบิงขึ้นแล้ว อุ้ยน้องบิงขึ้นได้ครับเพื่อนๆ โอ้ เบสค่อยๆดันมาเบาๆดันแรงไม่ได้อ่ะเบสปล่อย เรามาดูกันนะว่าบิงทรงตัวได้ไหม
รู้สึกว่าจะไม่ได้ทรงตัวรู้สึกว่าจะมีมือช่วยอะ
อ้าวถ้าแบงค์ปล่อยมือนี่บิงขับไปได้ เป็นไง เดี๋ยวเราให้พี่เบสลองนั่งดูอ่าพี่เบสจะลองนั่งเรือกล้วยนะว่าจะได้หรือเปล่าไปอีกหน่อยครับไปอีกหน่อย ได้ไหมครับเฮ้ยเฮ้ยทรงตัวได้อะพี่เบส
เฮ้ยทรงตัวได้แต่มันยกหน้า
เฮ้ยได้ได้ มันชอบยกหน้าเหรอเราต้องหาที่นั่งที่มัน balance เฮ้ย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 ได้ได้
รู้สึกว่าไม่เสือ
โอ้พี่เบสเริ่มล่องไปแล้ว ล่องไปล่องไปล่องไปโอ้โห พี่เบสพี่เบสพี่เบสเกือบไปโอ้ยพี่เบส
何？お前はもう死んでいる。
พี่เบส พี่เบสครับ
เปียกมาแล้ว
มาแล้วเรือ banana boat มาแล้ว
โอ้โห
เราผูกแพกล้วยมาด้วยน้องบินน้องไบร์ทเต็มยัง
โอ้โห
เต็มแล้วเราต้องขึ้นอันนี้แล้วล่ะ
มันเป็นอะไรที่ hardcore มาก
<laughs> โอเคเดี๋ยวแบงค์จะขึ้นแล้วนะ
อ่ะไป เดี๋ยวเรือแตก
ไปด้วยไปตรงนี้
โอเคนี่ จับอันนี้ไว้ เหมือนขี่ม้าเลย
เฮ้ยพ่อแบงค์นั่งได้อ่ะ
นี่ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ
สมอเรือ สมอเรือ
ลากเลย
ลากเรือลากไม่ไหว
ไปแล้วตอนนี้ลากเรือ banana boat ไปแล้วนะครับมันเหมือนเล่นที่ทะเลเลยอ่ะ
หน้าตาไม่ หน้าตาไม่เห็นนะหน้าบาเสียวเลย พายเรืออยู่นะ แบงค์อย่าอย่าดึงเรือคว่ำนะ ไม่ได้ มีเด็กและคนแก่อยู่ด้วย
โอเค
ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่แปลกนะครับผม
นี่เรือลากเรือกล้วยกลับบ้าน พี่เบสครับ
ครับ
ถึงตาพี่เบสขี่มั้งแล้วนะ เดี๋ยวแบงค์จะลากเอง โอเคไหมอ่ะขึ้นเลยครับ อ่ะอันนี้เป็นการทรงตัวระดับเทพ ระดับตำนาน มา ค่อยๆออกมาเลยครับ ตอนนี้เราขี่บานาน่าโบ๊ทออกมาจากบ้านแล้ว ไป ไปได้ไหมครับ
จบ เมื่อกี้ผิดพลาด
เอาใหม่ เอาใหม่ ตอนนี้ห้ามพลาดแล้วนะทรงตัวไว้ให้ดี โอเค ทำได้ พี่เบสทำได้ ทำได้ ทำได้ พี่เบสทำได้ไหม ทำได้ไหม
ทำได้
ทำได้ เหมือนขี่วัวกระทิงเลยไหม